ก็สวัสดีผู้เล่น Summoner War ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ต้องการหารูน6ดาวนะครับ แต่ว่าลงยังไงก็ลงไม่ผ่านนะครับ หรือว่าลงผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะ โอเควันนี้ ดันที่ผมจะมาแนะนำนะก็คือ ดันถ้ำต่อมน้ำตานะครับ เพื่อหารูนดาบนะครับ หรือรูนบวก crit rate แล้วก็รูนโทสะนะครับ หรือว่ารูนที่บวก crit dam นะครับ โอเค monster ที่เราควรใส่นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่มันควรจะมีนะครับ ก็คือ 1. ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของทีมเรานะครับ 2. ปลดหรือบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังของบอส 3 นะครับก็คือ heal 4 คือ monster ที่มีธาตุชนะทางนะครับ หรือธาตุเดียวกันนะ 5 คือ monster ที่มี ไล่เอฟเฟกต์อมตะให้ทีมเรานะครับ <coughs> โอเค นี่คือ trick ง่ายๆนะครับที่ monster เราควรมีนะ โอเค ผมจะ มาแนะนำนะครับ monster ของ <coughs> ทีม monster ที่ใช้ในการลงดันถ้ำต่อมน้ำตานะครับ โอเค monster ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็น monster ธาตุไฟนะ เพราะว่า มอนมันธาตุลมบอสมันธาตุลมนะครับ โอเค หนึ่งนะครับ ตัวที่ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังลดพลังของทีมเราครับ <laughs> หนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของทีมเรานะครับ ก็จะมี ผมนะครับก็จะใช้เป็น อไฟนะ ใช้เป็นอไฟนะครับผมถ้าไม่มีอไฟเหรอ ถ้าไม่มีอไฟ ใช้ตัวไหนได้บ้างเนาะมีอไฟก็จะเป็น กวินนะครับกวินไม่ได้กวินมันเป็นปลดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะครับ โดยที่ผมแนะนำเลยครับก็จะมีโอเคมีอไฟนะครับผม ก็คือเป็นอไฟก็จะอาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะมันเป็น monster 5ดาวนะ โอเคแล้วถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้ครับ สามารถปั้นได้เลย ตัวใช้ได้หลาย content มากครับ โอเค แล้วก็2นะครับก็คือ ตัว พีทนะครับพีทไฟพีทไฟนี่ก็เป็น monster กี่ดาวนะ4ใช่ไหม monster 4ดาวนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ควรปั้นไว้นะครับพีทไฟ เก่งมากนะครับ ก็คือมันมีไล่เอฟเฟกต์อมตะไว้นะครับ แล้วก็ heal เนาะ3ตัวที่ขาดไม่ได้นะครับ คือฮาปูลม ฮาปูลมมันจะดูแบบเป็น monster ที่ไม่ได้เก่งอะไรครับเพราะเป็น monster 4ดาวนะครับ ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ได้ใช้ในดันนี้แน่นอนครับ ก็คือฮาปูลมนะครับ ก็จะมี heal นะครับผม แล้วก็ ปล่อยขนนกนะครับ แล้วก็ทำให้บอสติด debuff นะครับ ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ โอเค ตัว 3 ตัวนี้ผมแนะนำนะ หรือว่าใครมีตัวอื่นก็สามารถเอาลงไปใช้ได้นะ อาจจะเปลี่ยนพาปู้ลมเป็น จินไฟ แล้วก็ อาจจะจบบอสได้ไวขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวไหนดีวะ ตัวที่เป็น heal นะครับ คือใส่ทีมใส่ตัวที่มี heal ไว้เยอะก็ดีเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็น damage ก็ได้แต่ผมลองนี่คือผมใส่ heal ไว้นะครับ เพื่อ คนที่ผู้เล่นที่ยังแบบตัวไม่ได้ครบอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ผมขอใส่ rune ให้กับ พีทไฟนะ โอเค แนะนำนะครับให้เป็น rune พลังนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย เพื่อจะได้ยืนบอสได้นะครับเอา โอเค แล้วก็จะตั้งเป็น ไฟไว้นะครับ อาวุธไฟไว้เพื่อชนะทางบอสนะ แล้วก็ auto เนี่ย ผมก็จะ auto ไอ้ก็จะผูกจิตไว้กับ พีทไฟนะครับ แล้วก็ auto skill อมตะไว้นะครับ โอเค ก็มาดูว่า auto ผ่านไหมนะ ก็ปล่อยไปแล้วชิวๆ นี่คือเราไม่ได้ใส่ตัวที่ปลดเอฟเฟกนะครับ ลดพลังของบอสนะ เอ้ย ปลดเอฟเฟกเสริมพลังของบอสนะครับ นะแล้วก็ตีเรื่อยๆ โบะโบะโบะ คือใครที่ยังไม่มีตัว damage นะ ผมว่าก็เล่นทีมถึกไปเลยครับ คือเน้นผ่านไปก่อนอาจจะช้า แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เห็นไหม ก็ออไฟก็ฮิว เนี่ยชิวๆเลยเห็นไหมโอ้โห ผมว่ามันอาจจะนานหน่อยแต่ว่าก็ ผ่านตลอดนะ ว่าใครจะปรับเปลี่ยนหลังจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยอ๋อไอ้พีทไฟผมก็ไล่เอฟเฟกต์รัวๆ เห็นไหม เห็นไหม ชิลมากดูดิ แล้วก็ใครที่ รู้สึกว่าลงขั้นแรกยังแบบเหมือนจะผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ ก็ลงแต่ขั้นแรกไปก่อนนะครับ รอตัวเราเก่งก่อนค่อยไปลงขั้น2นะ เพราะขั้น2กับขั้นแรกนะครับ ของที่ต่างกัน คือมีแค่ EXP ที่ได้รับเลยนะครับ คือใครลงขั้น2ไม่ผ่านก็ลงขั้นแรกได้ยาวๆเลยครับ อันนี้ผมแนะนำนะ ตี เห็นไหมนี่ก็ผ่านแล้ว ไม่มีใครตายด้วย โอเค นี่ครับ ง่ายมาก สามารถ auto ได้เลยผ่านสบาย rune ที่ได้ เฮ้ย rune ไหน rune 3เฮ้ย คิดได้ โอ้โหใช้ได้อะ อันนี้ไม่ได้ใช้ นี่เอา rune ดีเฉย โอเค ก็เป็นไงบ้างครับที่ผมแนะนำไปนะ ก็ถ้าใครมีอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบผมก็สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe ได้นะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการโดเนทนะครับ เป็นค่าอาหารแมวให้นะครับ <laughs> ผู้ต้องการโดเนทนะครับ แล้วก็มีลิงก์อยู่ข้างใต้ตรงช่อง description นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย